用事ならば手短に頼む。
เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับอยู่กับผมในตอนเชี่ยวกับเกม GranblueFantasy กันอีกแล้วครับผมแน่นอนเราก็อยู่ในช่วง Moment Character เช่นเคยนะครับผมก็คราวนี้ก็จะเป็นถึงคราวของตัวละครแกรนกันบ้างนะครับผมนั่นก็คือ Nehan นั่นเองนะครับผมเป็นตัวละครแกรนธาตุแสงอยู่ในแฟตการานั่นเองนะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู skill ที่หนึ่งของ Nehan กันหน่อยแล้วกันนะครับก็คือ Nehan นะครับ skill ที่หนึ่งเนี่ยนะครับเขาจะบอกว่าตัวเขาจะสามารถทำให้ทีมแสงของเรานะครับผม all other right ally ก็คือความหมายคือตัวอื่นนอกจาก Nehan นะครับที่จะได้ buff ตัวนี้ตัว Nehan Nehan จะไม่ติดนะครับผมก็คือเพิ่มพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มโบนัส light damage นะครับผมแล้วก็จะมี damage แถมให้อีกก็คือ cap อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น อันนี้จะเป็น damage แถมขึ้นอยู่กับตัวละครที่เราสู้ด้วยถ้าเลือดยิ่งเยอะมันก็จะยิ่ง cap ยิ่งสูงนั่นเองนะครับผม และอันสุดท้ายก็จะเป็น debuff นั่นเองนะก็คือทำให้มีโอกาสติด debuff อย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม ก็จะประมาณนี้เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะใช้ดูเรามาดูตีปกติกันหน่อยแล้วกันนะครับผมว่าได้ damage ประมาณไหนนะครับผม
そこそこ。役に立つ保証はない。
ก็อยู่ประมาณ สามแสน เมื่อกี้นะครับผมคราวนี้เราจะกดท่าที่หนึ่งนะครับผม
Okay.
代償なしに成果を求めるな。
ให้สังเกตครั้งใช่ไหมครับ buff ตัวนี้จะอยู่แค่ตัวหลักแต่ Nehan จะไม่ได้เพราะฉะนั้นจริงถ้าเรามีสี่ตัวทั้งอีกสองตัวก็จะได้นั่นเองนะครับผม
の、の、邪魔だ。
เห็นไหมครับมันจะมี damage แถมที่เป็นเส้นที่สองขึ้นมาด้วยนั่นเองนะครับผมก็ damage เพิ่มขึ้นนิดนิดนึงนะครับผม อ่างั้นเดี๋ยวเราไป skill ถัดไปกันเลยแล้วกันนะครับผมถัดมานะครับผมเราก็จะมาอยู่ที่ skill ที่สองนั่นเองนะครับผมส่วน skill ที่สองนะครับก็คือเหมือนเดิมครับก็คือตัวละครตัวอื่นธาตุแสงที่นอกจาก Nehan นั้นจะทำการโจมตีต่อเนื่อง Triple Attack อย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็ จะได้รับเกจ charge bar เพิ่มขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็จะเพิ่มโอกาสหลบอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ defense จะลดลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม
始末くらいは手を貸そう。
เพราะฉะนั้นเราก็จะตีเป็น Triple Attack อย่างแน่นอนนะครับ
そこじゃ逃すか。当たらぬも八卦か。少しは仕事をしなくてはな。
ก็จากเมื่อกี้นะครับผมก็จะเห็นว่าตัวละครที่จะตี Triple Attack ก็คือตัวละครอื่นแน่อย่างแน่นอนไงครับผมก็คือมันจะเป็นตัวช่วยทำ combo กับท่าหนึ่ง ทำให้ว่าโจมตีก็แรงขึ้น แล้วก็การันตี triple attack แล้วก็ทำให้เก็บ charge bar ได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับผม แล้วก็มีโอกาสหลบของ skill ศัตรูด้วย เพราะงั้นมีโอกาสหลบมาเลยแลกกับว่าเราก็ต้องลด defense นั่นเองนะครับผม และถัดมาเมื่อกี้เราก็จะเห็นได้ว่านีฮานได้ทำการยิง skill กลับ นั่นก็คือเป็น passive skill ของนีฮานนั่นเองนะครับผม ตัวนีฮานน่ะจะมี passive skill ด้วยว่าเลือดตัวเขาจะน้อยนะครับผม แล้วก็ defense ก็จะต่ำ แต่จะมีความสามารถในการหลบอยู่แล้วอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ และเมื่อทุกครั้งที่เขาทำการหลบได้นะครับ เขาจะยิง skill ใส่กดคลิกคืนใส่ศัตรูนะครับผม cap อยู่ประมาณฮิตละ หนึ่งแสนนั่นเองนะครับ อย่างที่เห็นไปเมื่อตะกี้นะครับผม และไหนๆเรามาอยู่ที่ Support Skill อันที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ดู Support Skill อันที่ สอง ด้วยแล้วกันครับ Life Go On นะครับผม ก็คือถ้านีฮานยืนอยู่ตำแหน่ง ตีหน้านะครับผม ทุกตัวที่อยู่ในตีหน้ายกเว้นตัวนีฮานนะครับ จะได้ไอ้ letter hit เนี่ยครับ ที่เป็นรูปคนเบ่งกล้ามเนี่ย ก็คือถ้าสมมติศัตรูยิง damage แรงๆ ที่เราตายอย่างแน่นอนนะครับผม เราจะไม่ตายนะครับ เราจะเหลืออยู่ที่หนึ่ง แล้วท่านี้จะใช้ได้เฉพาะกับพวกท่าที่แบบ damage แรง ทีเดียวตายนั่นเองนะครับผม และคราวนี้เราจะมาท่า skill สุดท้ายนั่นเองนะครับผม skill สุดท้ายคือ All Other Right อะไรจะ Attack Twice นะครับผม ก็คือความหมายคือโจมตี สอง ครั้งใน หนึ่ง turn นะครับผม ถ้าสมมติเราตี triple hit ก็จะเป็น หก ทีนั่นเองนะครับผม แต่จะแลกกับเลือดอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ของทั้งหมดที่โดที่มี skill นี้เองนะครับผมเรามากดดูแล้วกันว่าตอนนี้ max เลือดเราอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น ใช่ไหมถ้าเรากดท่านี้เราก็จะโดนหักไป สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม
何が役に立つかわからないものだ。
เห็นไหมครับ เลือดจะลดลงจาก สี่หมื่น กว่าเหลือ สามหมื่น กว่านั่นเองนะครับผม แล้วก็ อันนี้เขาจะบอกเลยนะหักทีละ สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วท่านี้จะใช้ได้สูงสุดคือ max ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ความหมายคือเราสามารถกดท่านี้ได้เพียงแค่ สาม ครั้งต่อ เกมนั่นเองนะครับผม มันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับผม
じゃあ逃すか。
เห็นไหมครับ มันก็เป็นการโจมตีต่อเนื่องเมื่อทำ combo กันถามว่าใช้ท่าหนึ่ง สอง สามพร้อมกันอ่ะจะทำ damage ในช่วงเวลานั้นได้อย่างรุนแรงแน่นอนนะครับผม อันนี้จะเห็นดูไม่รุนแรงเท่าไหร่เพราะว่าเราใส่แค่ตัวละครหลักและนีฮาจริงๆเราสามารถใส่อีกสองตัวที่มาทุกตัวก็จะทำแบบนี้นั่นเองนะครับผม และคราวนี้เราก็เจออย่างสุดท้ายนั่นเองนะครับ ก็คือท่าของ charge อ่า charge attack นั่นเองครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันนะครับ
少しは仕事をしなくてはな。
อ่าก็จากที่เขาอธิบายไว้นะครับผมก็คือจะทำการฮิลเลือดคืนนะครับผมอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวละครแต่ความแรงของการฮิลนั้นจะอยู่สูงสุดเพียงแค่ สองพันห้าร้อย เท่านั้นนะครับผมแต่จะมีของแถมก็คือ remove หนึ่ง debuff ออกจากตัวละครในทีมนะครับผมแล้วก็จะได้ charge bar เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม แล้วก็สำคัญที่สุดก็คือมันจะคัด cooldown ของท่า skill ของ Nehan สาม turn นะครับผมเพราะฉะนั้นตอนนี้เป็น เก้า สิบเอ็ด เก้า ใช่ไหมครับผมเพราะฉะนั้นถ้าจะหักก็คือก็จะเหลือ ห้า เจ็ด ห้า นะครับผมเพราะฉะนั้นเรามาดูท่าไม้ตายกันหน่อยละกัน
じゃあ逃すか。当たらぬの八卦か。役に立つ保証はないぞ。どうしても無茶がしたいなら少し手を貸そう。当たらぬの八卦か。
อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับผมอ่ะเรามาดูก่อนใช่ไหมสี่หกสี่นั่นเองนะครับผมเอ๊ะแสดงว่าเมื่อกี้ผมพูดผิดเนี่ยน่าต้องเป็นอ๋อใช่มันเป็นสาม สามลดหนึ่งก็เป็นสี่ไม่เป็นไรถือว่าลดแล้วกันนะครับผมอาจจะคำนวณตัวเลขผิดนิดหน่อยนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับไม้ตายของ Nehan มันจะทำให้สามารถทำ combo ได้เร็วยิ่งขึ้นนั่นเองเมื่อทุกครั้งที่ Nehan ใช้ท่าไม้ตายแล้ว cooldown ก็จะเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นท่าหนึ่งกับท่าสองก็จะกดได้รัวๆแต่ถ้ากดท่าสามรัวๆเราอาจจะตายหมู่กันไม่รู้ตัวนะครับผมและแน่นอนนะครับผมเผื่อคนไม่เข้าใจของความสามารถของ skill Nehan คืออ่า Letter Attack อันนี้นะครับผมก็คืออันนี้จะที่อย่างที่บอกไว้ก็คือไม่ตายในฮิตเดียวนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูแล้วก็สิ่งที่ต่างจากของอ่าทั่วไปนะครับเพราะว่าอันนี้จะไม่สามารถโดน remove ได้นั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นไม่ว่าบอสจะยิง skill Clear Dispel เท่าไหร่ใส่เราเราก็จะมีทางเราจะไม่ทางหาย buff ตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นเรามีโอกาสได้ใช้หนึ่งครั้งอย่างแน่นอนนะครับผมเราจะยกตัวอย่างจากที่เราจะโดน
Okay.
Skyfall ของอ่าบาฮามุดแล้วกันนะเพราะส่วนใหญ่ damage มันจะทะลุเอาถึงตายเลยใช่ไหมครับผมเรามาดูกันนะครับว่าจะรอดหรือไม่รอดนะครับ
思ったより。
団長、団長ちゃん、休んで。
อ่าจากที่เห็นจะเห็นไหมครับเลือดเราจะเหลือหนึ่งหนึ่งหนึ่งนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นวิธีหนึ่งที่จะหลบพวก skill ท่าไม้ตายแรงๆนั่นเองนะที่เป็นฮิตเดี่ยวของอย่างพวก Skyfall บาฮามุดนะครับผมแล้วก็ Nehan จะไม่มี buff ตัวนี้เพราะฉะนั้นถ้า Nehan หลบไม่ได้ก็ตายยั้งเขียดแบบเมื่อกี้นะครับผม และแน่นอนครับเมื่อเราพูดถึงตัวละครแกนเราต้องมาดูอาวุธของแกรนด้วยนั่นเองนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่อาวุธดีๆก็จะอยู่กับตัวละครแกรนนั่นเองนะครับผมมาเราดูของ
Okay.
Nehan กันหน่อยแล้วกันนะครับผมก็จะเป็นพินแสงนั่นเองนะครับผมความสามารถนะครับผมก็คือถ้าเราถือเป็นอาวุธนะเมื่อเราไม่ตายจะ boost light ally damage cap นะครับผมก็คือมันจะเพิ่ม cap ให้นั่นเองนะก็ทำให้ตีทะลุ cap ถ้าเราตีแบบติด cap นะครับผมแต่ถ้าไม่ติด cap มันไอตรงนี้ก็จะไม่ค่อยมีประโยชน์นั่นเองนะผมแล้วก็จะมี skill เป็น refresh นั่นก็คือแบบมี heal เล็กๆน้อยๆให้นะครับผมส่วน skill ของอาวุธนะครับผมก็จะเป็นเงินของ Primal นะครับผมก็คือ Big Boost to Right Ally Skill Damage Cap ก็คืออ่า skill damage ของท่าที่กด skill ยิงนะครับผมมันจะเพิ่ม cap มากขึ้นแล้วก็มี damage แถมด้วยเวลาทุกครั้งที่กดนั่นเองนะครับผมทำให้อ่าสามารถ setting อาวุธของทีมตัว skill damage แสงได้อย่างดีนะครับผมและก็ยังมีของแถมก็คือ Small Boost Light Ally Attack นะครับผมก็เพิ่มพลังโจมตีขนาดเล็กแล้วก็เพิ่มโอกาสติดที่ attack ขนาดเล็กให้ด้วยนั่นเองนะครับผมก็คือจะมีตีปกติและมี skill damage ให้ในตัวนั่นเองนะก็เป็นหนึ่ง item สำคัญที่ทีมแสงแล้วก็เป็นทีมที่ใช้ยิง skill เป็นอาวุธสำคัญที่มาอันดับต้นๆเลยนะครับผมโอเคนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นคะแนนที่เขาให้ก็จะเห็นได้ว่าตัวละครนี้เหมาะกับเกมสั้นอย่างมากนะครับก็จากด้วย skill ที่เราใช้ครับท่าที่หนึ่งและท่าที่สองท่าที่ทำ combo ได้ก็คือเพิ่ม damage และตีการันตีที่ attack แล้วยังมีท่าที่สามเพิ่ม attack double strike ในหนึ่ง turn นะครับให้ทุกคนยกเว้นตัวนีฮานนั่นคือสามารถทำ damage ได้ค่อนข้างสูงในระยะเวลาอันสั้นนั่นเองนะครับผมมันเลยเป็นตัวหนึ่งที่สามารถทำ damage ในช่วงสั้นได้ดียกเว้นตัวมันนะเพราะมันส่วนใหญ่โยนไม่ให้สามตัวแรกเพราะฉะนั้นเราต้องเอาสามตัวแรกเนี่ยเป็นตัว damage ที่ตีแรงๆไว้ก่อนนะครับแล้วให้นีฮานเป็นตัว buff นั่นเองนะครับผมส่วน Full Auto ครับไม่ต้องห่วงครับนีฮานมันสามารถกดได้ทุก skill อยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันเลยเป็นสิ่งที่ดีกด Full Auto ได้เพราะว่าตัวเขาเวลากด Full Auto อ่ะเขาจะมี Remove Debuff แล้วก็สามารถ heal ด้วยสามารถทำให้ทีมอยู่รอดได้นานขึ้นนั่นเองแล้วก็ด้วย skill ที่หนึ่งไอ้ skill ที่สองสิครับมันจะมีความสามารถในการหลบใช่ไหมครับผมก็ยิ่งมีโอกาสทำให้ทีมอยู่รอดได้นานยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมและแน่นอนครับส่วนที่อันสุดท้ายคือเป็นของฟาฮาร์ดหรือตัวบอสยากๆขึ้นไปนะครับเพราะถึงได้แค่ B เพราะว่าโดย skill ส่วนใหญ่อะมันก็โอเคแต่ว่าหนึ่งมีข้อเสียคืออะไรครับผมทำให้ติด debuff ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่าท่าที่สองลด defense ท่าที่สามหัก max เลือดนี่ครับผมทุก skill มี damage ที่ดีแต่มันหักความสามารถในการเอาตัวรอดชีวิตของทั้งทีมหมดนั่นเองซึ่งบอสตัวหลังๆที่ยากๆอ่ะมันตบกันทีหัวแตกกันนะครับผมยิ่งถ้าเกิดโดน debuff เข้าไปเรายิ่งหัวแตกหนักยิ่งกว่าเดิมเพราะฉะนั้นมันเลยไม่เหมาะกับบอสยากนั่นเองนะครับผมเหมาะใช้กับตัวทั่วไปที่ไม่ได้เก่งเวอร์ที่ไม่ต้องใช้เงื่อนไขในการเล่นมากนะครับผมมันก็จะเป็นเหมาะกับทีมประเภทนั้นมากกว่านั่นเองนะครับผม เอาละครับผมก็คงมีข้อมูลเพียงเท่านี้สำหรับนีฮานนะครับผมแกรนธาตุแสงยูฟัตการานั่นก็คือช่วงหยอดคูณสองตอนกลางเดือนนั่นเองนะครับผมถ้าใครอยากจะได้ก็เตรียมไว้ให้ดีไว้รอตอนทุกๆกลางเดือนเขาจะแวะมาให้หยอดนะครับมีสิทธิ์ได้เฉยๆนะไม่ใช่การันตีนะจ๊ะถ้าอยากการันตีต้องสามร้อยเท่านั้นนะครับผมซึ่งคะแนนที่ได้มาก็เป็นสิบอย่างที่บอกครับผมมันเป็นคะแนนที่ค่อนข้างดีนะครับเป็นตัวละครที่คุ้มค่าจากการหยิบ ซึ่งตัวเขาก็สามารถช่วยให้เล่นเกมง่ายขึ้นแล้วก็ยังมีอาวุธที่สำคัญกับการทำภูอาวุธของธาตุแสงด้วยนั่นเองนะครับผม มาเลยเป็นอะไรอีกหนึ่งตัวที่คุ้มค่ามากๆนะครับผมและส่วนข้อมูลข้อใดในคลิปนี้ให้ผิดพลาดกับตัวนิฮานนั้นต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผมเพราะจริงๆผมได้มานั้นผมก็แทบจะไม่ค่อยได้ใช้เขาแล้วครับเพราะเขาเป็นตัวผู้ชายนั่นเองนะครับผม แต่จากที่ลองเล่นผมคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรมากกว่านี้ก็แค่ อย่างที่เห็นครับมันเข้าใจไม่ยากมันก็มี skill ให้ใช้กดไม่กี่ skill นะครับผมก็เหมือนเร่งเร่งค่าให้จบๆไปแต่ละตานั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใดที่มีวิธีที่ใช้นีฮานที่ถูกต้องกว่าของผมก็สามารถคอมเมนต์แนะนำเพื่อนๆกันได้นะครับผม และที่สำคัญนะสำหรับคลิปนี้ถ้าผู้ชมท่านใดถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับเพื่อกำลังใจในการทำคลิปเกม GranblueFantasy กันต่อไปนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย